คลิปนี้พาเพื่อนๆมากางเต็นท์กันที่ไร่ย่าแย้ม เขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เราเดินทางต่อจากไปเที่ยวถ้ำพระธาตุมา 4 กิโลเมตร ทางเข้าระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ช่วงแรกเป็นดินปนหิน บางช่วงเป็นถนนคอนกรีตแคบๆ ถ้ารถจะสวนกันต้องหลบกันลงจากขอบทาง ที่บางช่วงลึกรถเก๋งขอบปูนจะครูดกับใต้ท้องรถได้ อาจจะต้องถอยยาวๆหลบกันจึงจะผ่านไปได้
ลงนิดนึงลงนิดนึง
ค้างนะ อืม
นั่นแหละ
อืม
โอ้ ยายดีมัน
ทางไปน้ำตกที่ไร่ย่าแย้ม ระวังมะพร้าวหล่น พาเพื่อนๆมาดูน้ำตก ที่ไร่ย่าแย้มนะครับ น้ำตกที่ไร่ย่าแย้ม ทางขึ้นก็ทำไว้ไม่ค่อยดีนะครับ ทางลงมา ชั้นบนข้างบน อันนี้คือด้านบน ดูต้นน้ำกันครับ ที่ไร่ย่าแย้ม ย่าแย้มไม่ให้กางเต็นท์ในดงมะพร้าวนะ ฝ่าฝืนปรับ500 บาท นี่ ข้างบนมันคือเครื่องสูบน้ำเห็นไหมขวามือ ก็สูบน้ำไปใช้จ้ะ นี่ ก็สูบน้ำจากลำธารธรรมชาติลำธารน้ำตกเนี่ยไปใช้ ในไร่ย่าแย้ม เนี่ย เห็นป่ะ น้ำตกน้ำไหลมาจากข้างใน เรามาดูวิวฝั่งนี้อีกที ในดงมะพร้าวของ ไร่ย่าแย้มนะครับ มันเป็นอาจจะเป็นของบ้านโน้นนะ เราไปดูที่เรานี่เนี่ย
เออเออเออมันมีเหตุการณ์กลางอยู่ไปอยากไปอยาก
จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง อาจจะที่เขานะตรงนี้มีลำธารเราดูลำธารตรงนี้หน่อย
เออใช
นี่ตรงนี้ก็มีน้ำตกแต่น้ำตกเล็กกว่า
่ มันอาจจะอยู่เขียนนี่
เป็นลำธารอีกสายหนึ่ง
สายมันอยู่เขียนนี่อย่างนี้
เนี่ย
เออไอ้ลูกก็เคยคน
ตรงนี้ก็มีน้ำตกนะน้ำตกเล็ก
อีกอย่าง
ใช่ใช่ เนี่ย เป็นลำ น่าจะสุดเขตที่ลำธารเล็กนี่แหละ ดงมะพร้าวของไร่ย่าแย้ม ใช่ ใช่ใช่ ดงมะพร้าว ฝั่งขวานี่ก็คือน้ำตก ครับข้างหน้านี่เป็นลำธาร ใช่ แต่ว่าสายน้ำนี้จะใหญ่กว่าน้ำจะเยอะกว่า สวยมากเลย น่าจะเล่นน้ำได้ตลอดลำธารเลยครับ ใครไม่กลัวหนาวก็ลงเล่นได้ ถัดจาก โซนดงมะพร้าวนี่ ก็จะเป็น ที่ร้านอาหารแล้วก็ ต่อด้วยลานกลางเต็นท์ ซ้ายมือก็เป็นลานจอดรถ เข้าไปดูวิวหน่อย ส่วนแรกของไร่ย่าแย้มตรงนี้ ปิดอยู่นะครับอันนี้วิวสวยมากเลย วิวสวยมากไม่มีอะไรบังเลยแถบนี้ นี่ก็เริ่มกลางได้จากจุดนี้เลยจุดที่ประมาณที่ผมยืนตรงนี้ วิวจะสวย อันนี้ก็เป็นต้นเต็นท์แรกเลยนะครับ เต็นท์แรก ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็น ร้านอาหารของไร่ย่าแย้ม โอ้สุดลูกหูตาเลยต้นไม้ที่เห็นข้างหน้าไปอีกนะครับ ผมเดินจากเต็นท์ ท้ายสุดนะครับ เต็นท์ที่เดินเข้ามาลึกสุด ผมจะเดินไป ทางโซนหนึ่งเลยนะครับ เก็บได้แล้วเหรอ อ๋อ ครบแล้วพอดี ฝากวางไว้ก่อนฝากวาง เดี๋ยวจะเดินไปทางโน้น เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูให้สุด เดินดูให้สุดเลยนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ บางกอไผ่หน่อยครับเพราะเรามาทีหลัง เลย ต้องมากลางริมสุดเลย
แล้วอันนี้ก็ติดสกอตเทปด้วย มันจะได้ไม่ย่นเนี่ยไงไอ้ทำสกอตเทปมัน สกอตเทปมันจะย่นหมด
ตรงนี้ คนเยอะแยะเลย โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็วิวสวย ตรงนี้กางไม่ได้แล้วที่ผมยืนเนี่ย ต้องกางด้านหลังผม เดินพาเดินไปให้ทั่วเลย นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ วิว โอ้ตรงนี้หญ้ารกแล้ว พอผ่านได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อะไรครับตรงนี้ นะครับ กระต่ายเลยครับ นะ ตรงนี้มีหญ้าหน่อย เดินทาง ตรงนี้ไม่มีใครมาเดินแน่เลย เพราะว่าหญ้ารก พาเพื่อนๆให้มาดู วิวด้านหน้า นะครับ
เดินประมาณ100 เมตรเนี่ยเดินจาก ร้านค้า
ร้านกาแฟก็มี คาเฟ่เขาเปิดแล้วเนี่ยเราไป ถ่ายรูปได้ นี่สิครับ มี เต็นท์นั่งกันหลาย กาแฟ มี รถสองคันเพิ่งเข้ามาช่วงเช้าเลย ถือว่า รถขบวนยาวขนาดไหน จอดกันเต็มเลยครับเนี่ยคือรถที่ กางเต็นท์กันเมื่อคืน ด้านซ้ายก็เป็นครัวนะครับ ด้านซ้ายเป็นครัว ยังไม่มีที่ว่างเลย เต็มไปหมดเลย ก็มาเดินสายไฟนะ เราก็ไปกลาง ที่เกือบสุดนะครับ ตรงไหนก็ไม่รู้โซน3 โซน3นะฮะ โซนกลางที่โซน3มีห้องน้ำทุกโซนครับห้องน้ำจะอยู่ด้านซ้ายผมเนี่ย เป็นที่จอดรถก็แล้วก็เป็นห้องน้ำด้วย ด้านขวาก็เป็นลานกางเต็นท์ ผมจอดรถอยู่แถวนี้นะครับ